คุณผู้ชมครับล่าสุดเกิดเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเมื่อสมเด็จฮุนเซนได้ประกาศไปถึงชาวกัมพูชาทุกหมู่ทุกเหล่าทั่วทั้งประเทศนะครับบอกว่าให้ช่วยกันบริจาคเงินให้กับกองทัพหน่อยสิเพราะว่าต้องต่อสู้กับผู้รุกรานเนี่ยอีกยาวนานนะครับแล้วก็จะได้เอาเงินเนี่ยไปเตรียมความพร้อมสำหรับการสู้ศึกต่อศาลโลกที่ต้องการยึดดินแดนของประเทศไทยจำนวน4แห่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ้อนวอนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาที่ก็ ลำบากข้นแค้นยากจนหลายคนไปเป็นขอทานอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศไทยนี่แหละครับเป็นเรื่องที่ตลกมากคุณผู้ชมครับคนกัมพูชาเนี่ยนะเมื่อไหร่ท่านจะหูตาสว่างสักทีไปดูบ้านของสมเด็จฮุนเซนนู่นนะครับอย่างกับคฤหาสน์วังมีรายได้จำนวนมหาศาลยึดอำนาจของประเทศมา 3-40 ปีต้องการเงินก้อนแรกเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมฮะ300 ล้านเหรียญนะคิดเป็นเงินไทยแค่เพียง2,400,000 บาทที่บอกว่าแค่เพียง2,400,000 บาทเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจำนวนเงินที่น้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับทรัพย์สมบัติของสมเด็จฮุนเซนนะครับถ้าอยากปกป้องประเทศมันจริงๆมันเห็นแก่ประเทศไม่ได้เห็นแก่ครอบครัวของมันนะครับมันก็ต้องบริจาคเองแล้วเงินแค่2,400,000 บาทเนี่ยนะครับจะมาขูดเลือด รีดเลือดเอากับปูเนี่ยชาวเขมรเนี่ยนะครับโอ้โห ดูยังไงฟังยังไงมันก็ไม่ถูกต้องนะครับสะท้อนให้เห็นถึง DNA สะท้อนให้เห็นถึงความคิดอย่างชัดเจนนะครับว่าเอารัดเอาเปรียบพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาโดยอ้างเรื่องของการรักชาติรักแผ่นดินเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมาเป็นเรื่องที่การละครขึ้นมาช่วยกันบอกต่อช่วยกันแชร์ออกไปนะครับสงสารก็แต่คนกัมพูชานี่แหละอ่ะก็ช่วยกันบริจาคเข้าไปนะครับถ้าเห็นดีเห็นงามแล้วทำไมผู้นำของคุณเนี่ยมันไม่ควักเอาเองเลยครับแค่2,400,000 บาทเท่านั้นครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจีนส้มนะครับจีนส้มชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมา3 ปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับ1ชุดนี่จะมี10 ชิ้นนะ10 ชิ้น150 บาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ2 เม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะ150นะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา อร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละ150อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจเพียงว่าสนใจเข้ามาเนี่ยกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนู2 เม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง10 ชิ้นอ่ะ นะเน้น150 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมาก แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดู ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ เห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเลยเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้2-3 ปีแล้วครับ3 ปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับ